ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ FC คนใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยนะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยมาเล่นเพลงตามคำขอมานะครับ มีน้องคนหนึ่งนะฮะติดตามผมมานานละ ขอเพลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นะครับ ชื่อเพลงเธอผู้เสียสละนะครับ เพลงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ ก็มานั่งแกะให้อยู่เมื่อวานนะครับ <coughs> เพลงนี้เป็นเพลงที่เล่นง่ายนะครับ อยู่ในคีย์ G นะครับผม G การ intro ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ตีคอร์ด2คอร์ด เล่นแบบนี้นะครับ intro ตีคอร์ด G แล้วก็ D นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ขึ้นร้องเลยนะครับ ทีนี้เพลงนี้เราจะเกาเล่นนะครับเพื่อนๆ picking form นะ หรือรูปแบบการเกาก็จะเป็นเบส3 2 3 1 2 3 2 เบส เบส3 2 3 1 2 3 2 เบส หรือเบส3 2 3 1 3 2 3 เบสได้เหมือนกันหมดนะครับ <coughs> จังหวะเข้าร้องเข้าออกในการร้องก็ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ intro ง่ายเกาง่ายนะครับ เพื่อนๆคุ้นเคยกันอยู่ ทีนี้ก็จะมีช่วงที่เขาโซโล่ท่อนกลางนะฮะซึ่งอาจจะซับซ้อนนิดหน่อย แต่ก็ไม่ยากอะไรนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นท่อน1กับท่อน2นะฮะ ขณะที่เล่นไปก็จะบอกลูกเล่นที่จะต้องใส่เข้าไปนะครับ ผมใส่ของผมเองนะ <laughs> ไม่ได้เล่นตามเทปนะครับ โอเค เพื่อนๆ เริ่มกันเลยนะครับ รุ่งเช้าวันหนึ่งแจ่มใส เธอพาดวงใจ ของเธอก้าวมา แผ่วเบาเหมือนดังลมพา เธอเริ่มแสวงหา ในสิ่งที่ห่วง เธอยังใหม่ในศึกษา ได้ปรารถนา ศึกษาโสตรวน ผูกรัดมัดตรึงทุกส่วน จนเธอพันผวนในสังคม เธอได้พบสิ่งใหม่ ที่ชูใจ ให้ชื่นชม ทุกข์อันแสนเศร้า ตรม หลุดหายไป ในชีวี แสงเจิดจ้าผ่องใส ชูผู้นำชัยเรื่องร้องทั่วไป เธอมีความสุขใจ มวลชนคนไทยอยู่สุขชื่นบาน ครับเพื่อนๆ สิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะครับ ก็คือขณะที่เราเล่นไปเนี่ย มันลงมาที่คอร์ด D นะครับ เพื่อนๆจะต้องไหลนะครับ อย่าไปหยุดอยู่ที่ตรงนั้น มืออย่าไปตายนะครับ ให้เพื่อนๆไหลอาจจะมาเล่นตรงนี้ หรือ ลักษณะนี้นะครับ หรือ แต่ลูกเล่นที่นิ้วก้อยเขี่ยเนี่ยเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้การที่เราลงคอร์ด D เนี่ย เราจะไปเล่นเมโลดี้ตัวไหนมันมีเยอะแยะครับนะครับ เพื่อนๆเยอะแยะ พยายามคงรักษาจังหวะในการเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ อย่างนี้นะครับ สารพัดนะฮะเพื่อนๆสังเกตดูนะ เดี๋ยวเล่น ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ รุ่งเช้าวันหนึ่งแจ่มใส เธอพาดวงใจเนี่ยอย่างดวงใจเนี่ยนะครับ ที่จะมา C เนี่ยเราก็ไหลเบส B ก่อนแล้วมา C นะครับ รุ่งเช้าวันหนึ่งแจ่มใส เธอพาดวงใจ ของเธอก้าวมา ให้มาพอลงคอร์ด D ปุ๊บ มาอย่างนี้นะครับ รุ่งเช้าวันหนึ่งแจ่มใส เธอพาดวงใจ ของเธอก้าวมา แผ่วเบาเหมือนดังลมพาเธอเริ่มแสวงหาในสิ่งที่หู เห็นไหมครับ มันจะลงของมัน มันจะตาม มันจะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ จังหวะมัน เธอเริ่มแสวงหาในสิ่งที่ห่วง เธอยังใหม่ในศึกษา ได้ปรารถนาศึกษาส ตวน ผูกมัด รัดตึงทุกส่วนจนเธอพันผวนในสังคม นะครับเห็นไหมผมจะเล่นตรงนี้ มาเล่นเบส คอร์ด D ขณะที่อยู่ G เนี่ยนะครับ เธอได้พบสิ่งใหม่ ที่ชูใจ ให้ชื่นชม ผลัดทุกข์อันแสนเศร้าตรม หลุดหายไป ในชีวี แสงเจิดจ้าผ่องใส ชูผู้นำชัย เรียงร้องทั่วไป เธอมีความสุขใจ มวลชนคนไทยอยู่สุขชื่นบาน พอเข้าโซโล่ นะฮะท่อนปลายนะหรือท่อนกลางก็แล้วแต่เนี่ย เพื่อนๆเข้ามาเล่น G <coughs> จากช่อง3นะจาก G นอกแล้วก็ลูดมาช่อง5ช่อง7ลง E minor มา C D เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ คือ <coughs> ไม่ได้แกะตามเทปเขานะ ผมเล่นตามสิ่งที่ผมอยากจะเล่นนะครับ แต่ก็อยู่ใน คอร์ด โซโล่ของเขานะครับ ก็จะมีคอร์ด G ในการโซโล่ มี E minor มี C มี D จากนั้นก็มี G มี E minor A minor D G นะครับ ดูใหม่นะครับ เอาใหม่นะเพื่อนๆดูใหม่นะ พอมันมาที่ D ตรงนี้นะเพื่อนๆเอานิ้วก้อยลงมาเล่นสายคู่ เอานิ้วก้อยลงมาเล่นสายคู่เลยนะ แล้วก็มาขยับมาเล่นสาย1สาย2นะ สาย1ไอ้สาย2ช่อง2แล้วก็สาย3ช่อง2นะครับ มาลง G เลยนะครับ พอ G ปุ๊บก็ถอยไปนี่ มาเล่น E minor ลง A minor อย่าลืมเสียงนี้นะครับเสียงดี เธอได้พบสิ่งใหม่ ที่ชูใจ ให้ชื่นชม ทุกอันแสนเศร้าตรม หลุดหายไป ในชีวิต แสงเจิดจ้าผ่องใส ชูผู้นำชัยเรื่องร้องทั่วไป เธอมีความสุขใจ มวลชนคนไทยอยู่สุขชื่นบาน ครับเพลงนี้เล่นง่ายครับ แล้วแต่เราจะใส่ลูกเล่นเข้าไปนะครับเพื่อนๆลูกเล่นเยอะทำให้เพลงไพเราะครับ อย่าไปแช่นะครับเพื่อนๆอย่าไปแช่คอร์ดนะฮะเพื่อนๆต้องไหล ลงปุ๊บไหลเลยนะครับแต่ให้จังหวะรักษาจังหวะเล่นมันนะครับ เพลงถึงจะไพเราะนะครับเหมือนเพลงของอีริคแคลปตันนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราแช่คอร์ดนั้นนานๆเพลงก็ไม่เพราะฮะเมโลดี้มันน้อยนะครับ การที่เพลงจะเพราะได้มันต้องมีเมโลดี้ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไม่หยุดมือซ้ายไม่หยุดมือขวาก็ ใส่เข้าไป <laughs> สงสัยต่อไปต้องแต่งเพลงเองแล้ว <laughs> ครับเพื่อนๆก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับผม